ตั้งแต่ขึ้นม.ปลายพอครูสั่งทำรายงานเราก็เริ่มค้นหาข้อมูล ทั้งจากในหนังสือหรือหาจากอินเทอร์เน็ตก็ทำให้งานเสร็จทั้งนั้น ง่ายง่ายแค่คลิกไปคลิกมาก็ทำให้ได้มามากมายทั้งข้อมูลรูปภาพตั้งมากมายเพียงแค่ต้องตรวจสอบกันให้ดี โลกของอินเทอร์เน็ตมันช่างดูสับสนนะเพราะว่าในเรื่องหนึ่งมันก็มีหลากหลายฟังฉันไว้ ต้องตรวจดูในหลายหลายครั้ง เพราะว่าในเรื่องหนึ่งในหนึ่งเว็บก็ต่างกันจึงต้องคอยตรวจสอบหลายหลายเว็บเพื่อข้อมูลที่เที่ยงตรงจึงต้อง ค่อยค่อยดู อาจมีบางเวลาที่งานมันยังค้างคาเกิดจากข้อมูลไม่ตรงกัน ลองลองลองค้นดูทำอย่างที่เคยบอกไปรับรองงานเสร็จทันที ง่ายง่ายแค่คลิกไปคลิกมาก็ทำให้ได้มามากมายทั้งข้อมูลรูปภาพตั้งมากมายเพียงแค่ต้องตรวจสอบกันให้ดีโลกของอินเทอร์เน็ตมันก็มีอยู่หลายเว็บซึ่งในแต่ละเว็บก็จะต่างกันไป เพื่อความรู้เพื่อบันเทิงก็ต่างกันไป แต่ที่ดูนิยมคงจะเป็นเว็บเด็กดีและวิกิพีเดียที่เป็นดังคลังความรู้เสมอไป จึงต้อง ค่อยค่อยดู แค่ตอนนี้ ตอนนี้ใกล้ ถึง deadline วันส่งรายงาน โลกของอินเทอร์เน็ตมันช่างดูสับสนนัก เพราะว่าในเรื่องหนึ่งมันก็มีหลากหลาย ฟังฉันไว้ ต้องตรวจดูในหลายหลายครั้ง เพราะว่าในเรื่องหนึ่งในหนึ่งเว็บก็ต่างกัน จึงต้องคอยตรวจสอบหลายหลายเว็บ เพื่อข้อมูลที่เที่ยงตรงจึงต้อง ค่อยค่อยดู
เออภาษาอังกฤษภาษาไทยเพราะว่าดูจากตรงนี้ไหม
เดี๋ยวมึงภาษาอังกฤษมึงควรจะมากลางเลยนะ
เพราะว่า ก็เลยให้ทาลิปสีแดง
ใส่ได้ หัวด้วย ไม่ต้องมัดหรอก
มาเริ่มนะ